อนันต์แชมป์ใหม่จ้า ฮะจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์หนึ่งสมัยรับเงินทุนจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนกลับบ้านไป สองหมื่น บาทขอบคุณมากครับพักผ่อนกับทีมงานได้เลย เป็นงานรับเชิญคนพิเศษของเราครับพี่ต่ายอรทัยครั
ขอบคุณค่ะ
บ ทอมครับผมแชมป์ใหม่จ้า บูมครับผมบูมครับผมบูมครับผมแชมป์ใหม่จ้า
ขอบคุณค่ะ
และพี่กีตาร์จากอุดรธานีฮะจบการแข่งขันตำแหน่งแชมป์สามสมัยรับเงินจากเงินทุนชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนกลับบ้าน หกหมื่น บาท และปอนครับผมจบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์สองสมัยรับเงินทุนจากเงินชัยโยกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาทขอบคุณครับตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์คนใหม่กับ วันนี้ขอบคุณศิลปินรับเชิญของเรานะฮะแอ้มชลธิชาจ้า นายครับผมแชมป์ใหม่จ้า แชมป์ใหม่พี่ภูครับผมแชมป์ใหม่จ้า พี่ต้นได้จบการแข่งขันด้วยตำแหน่งแชมป์หนึ่งสมัยรับเงินทุนจากเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาท ก๊อตครับจบการแข่งขันตำแหน่งแชมป์หนึ่งสมัยฮะรับเงินทุนจากเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาทขอบคุณก๊อตครับขอบคุณกันได้เลยเอาละครับถึงเวลาของแชมป์คนใหม่ฮะกับวงล้อวันนี้ขอบคุณกีตาร์นิภาพรจ้า